เนี่ย เห็นไหมลูกหลานน่าทานจริงๆเลยเนี่ยหอมอร่อย แล้วลุงต้มไว้จนเปื่อยแล้วเปื่อยน่าทานจริงๆเลยทำตามได้เลยลูกหลานจะไม่ผิดหวัง ต้มแซ่บเครื่องใน วัว ครับสวัสดีครับพบกับลุงจุนเช่นเคยวันนี้ลุงจุนจะมาต้มแซ่บเครื่องในวัวเนี่ยเครื่องในวัวลุงไปซื้อมาจากที่ตลาด แต่ก่อนที่จะทำลุงจะแนะนำให้ว่ามันใช้อะไรบ้าง ก็มีเครื่องในวัว น้ำส้มมะขาม ตะไคร้ ต้นหอมผักชีผักชีนี่เป็นผักชีฝรั่ง แล้วก็มีข่า มะนาวใบมะกรูด แล้วก็ข้าวคั่ว รากผักชี พริกแห้งจินดา แล้วก็หอมแดงกระเทียม เครื่องในก่อนที่จะเอาไปต้มต้องลวกน้ำทิ้งเสียก่อนเพราะว่าจะไม่ให้มีกลิ่น จะต้องลวกน้ำสักพักหนึ่ง ก็เอาเวลาที่เหลือเอาพริกเนี่ยลงไปคั่วก่อนคั่วกับน้ำมัน เนี่ยลุงจะใช้น้ำมันคั่ว กับพริกเนี่ย คั่วเนี่ยลูกหลานเราใช้ไฟอ่อนๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรงไฟแรงมากมันจะไหม้ก่อนแล้วก็ค่อยๆคั่ว พอแล้ว เอาขึ้นมาพักไว้ เนี่ยขนาดนี้พอแล้วลูกหลาน โอเคแล้วก็เอาลูกหลานพริกลุงก็คั่วได้แล้วตอนนี้ลุงก็จะมาดูไอ้เครื่องในที่ลุงได้ลวกน้ำไว้ เอาโอเคนี่ขนาดนี้ใช้ได้แล้วแล้วก็จะเอา ไปเทน้ำทิ้ง เนี่ยเทน้ำทิ้งไปเลย โอเค อ้าวตอนนี้ลุงจะเริ่มต้มแล้วลุงก็จะเอาสมุนไพรที่ลุงหั่นเตรียมไว้เนี่ยเนี่ยทุกอย่างเลยที่ลุงบอกไปเบื้องต้นน่ะใส่ลงไปเลยเนี่ยใส่ลงไปเลย เนี่ยใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็คนเนี่ยก็คน อันนี้ก็ตามด้วยเครื่องในใส่ลงไปเลยเพราะว่าน้ำลุงต้มไม่เดือดแล้วเนี่ยใส่ลงไปเลย ครับใส่ลงไปเลย แล้วก็กดลงไปให้จมเนี่ยกดลงไปให้จมลูกหลานเนี่ยนะ จมดีแล้วก็จะเอาเกลือเม็ดนำ เนี่ยเกลือเม็ดเนี่ยใส่น้ำลงไปเลย ใส่เกลือเม็ดนำลงไป แล้วก็ปิดฝา ทิ้งไว้ให้เดือด เดี๋ยวค่อยตามดูลูกหลานว่าจะทำยังไงต่อ เอาลูกหลานเรามาดูกันลุงก็เคี่ยวไว้พักใหญ่แล้วเนี่ยโอเคใช้ได้แล้วเคี่ยวจนเปื่อยแล้ว ให้ลูกหลานทำตามนะทำอย่างที่ลุงบอกเนี่ยทีนี้เราก็จะปรุงรสแล้วลุงก็ใช้รสดีเนี่ยรสดีลุงจะใช้รสดี เนี่ยใช้รสดี ใช้รสดีแล้วก็ผงชูรสถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้ใครชอบก็ใส่ไป แล้วก็ตามตามด้วยน้ำปลา เนี่ยใส่ลงไปเลยแซ่บ ครับใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้ทั่ว คนให้ทั่ว ทั่วดีแล้วใส่ พริกที่เราคั่วไว้เนี่ยลงไปเลย เนี่ยเราคนให้ทั่ว เอาลูกหลานต่อไปก็ ใส่น้ำส้มมะขามลงไป เนี่ยใส่น้ำส้มมะขามลงไป เบื้องต้นก่อน เดี๋ยวเราก็คนให้ทั่วแล้วก็ชิมดู ใส่น้ำมะขามลงไปแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่แซ่บเดี๋ยวเราจะต้องตักมาปรุงรสข้างนอกอีกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวลูกหลานตามดู ว่าลุงจะ ทำยังไงเนี่ยเราต้องต้องใช้พริกป่นนี่ใส่ลงไปเลยเนี่ยใส่ลงไป แล้วก็ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไป เนี่ยใส่ข้าวคั่วลงไปเลย แล้วก็บีบมะนาว บีบมะนาวลงไป บีบมะนาวลงไปเลย เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็ แล้ว ก็ผักชีต้นหอมผักชีฝรั่ง ใส่ลงไป เนี่ยใส่ลงไปเลยแล้วก็ ตักเครื่องใน ที่เราต้มมาเนี่ยใส่ลงไป ตักใส่ลงไปเลย เนี่ยหอมน่ากินจริงๆเลยเนี่ยสูตรนี้เครื่องในต้มแซ่บ เครื่องในวัว เนี่ยน่าทานมากๆเลย อาลูกหลานต้มแซ่บเครื่องในวัวของลุงก็สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกหลานอย่าลืมเอาไปทำตามการสูตรนี้อร่อยแน่นอน แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกดท้ายสับกระดิ่งให้ลุงด้วยช่องกินอร่อยกับลุงจุนขอบคุณครับ